ค่ะขณะนี้นะคะที่ฉันอยู่ในพื้นที่บ้านตาลเดี่ยวนะคะอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะซึ่งจุดนี้ที่ดิฉันยืนอยู่ตอนนี้มีระดับน้ำท่วมสูงถึง1 เมตรครึ่งนะคะและจุดนี้นะคะได้รับน้ำมาจากตำบลหล่มเก่านะคะมาจากบ้านตาดกรอยค่ะที่ถูกน้ำท่วมตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ โดยจุดนี้นะคะถูกน้ำเข้ามาท่วมตั้งแต่ช่วงเวลา 23 นาฬิกาของเมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงขนาดนี้ใช้เวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะคะน้ำได้ท่วมเข้าถึง1 เมตรครึ่งแล้วนะคะ และจากข้อมูลนะคะที่ทีมข่าวลงสำรวจพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขนาดนี้จากแผ่นวัดระดับน้ำด้วยนะคะเหลืออีกไม่ถึง10 ชั่วโมงที่ระดับน้ำจะล้นตลิ่งและอีกประมาณ1 เมตรนะคะจะล้นคันกั้นน้ำในพื้นที่แม่น้ำป่าสักค่ะขณะที่ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีประชาชนภายในบ้านตาลเดี่ยวนะคะเสียชีวิตแล้ว1 รายจากการถูกไฟจากเครื่องสูบน้ำช็อตนะคะ ส่วนในเรื่องของความช่วยเหลือขนาดนี้ก็ได้มีทหารจากกองพันทหารม้าที่ 28 พลม.1 ได้นำรถ BMC เข้ามาอำนวยความสะดวกส่วนเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูเพชรบูรณ์ก็ได้นำเรือท้องแบนนะคะเข้ามาช่วยขนถ่ายประชาชนที่ต้องการจะออกจากพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะและจากการสอบถามนายสุบินบุญจันทร์ประธานสภาเทศบาลตำบลตาลเดี่ยวอำเภอหล่มสักนะคะระบุว่าในพื้นที่บ้านตาลเดี่ยวแบ่งออกเป็น2โซนคือโซนเหนือและก็โซนใต้มีประชากรทั้งหมดเกือบ 5,000 คนตอนนี้ได้รับผลกระทบแล้วนะคะกว่า 2,000 คนค่ะ และตอนนี้นะคะจะเห็นได้นะคะว่ากระแสน้ำนะคะก็รุนแรงค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันนะคะแล้วก็มีการท่วมบ้านเรือนประชาชนเข้าไปภายในบ้านแต่ว่าจากการสอบถามประชาชนนะคะส่วนหนึ่งก็มีการระบุนะคะว่า ก่อนหน้านี้ที่จะมีกระแสน้ำพัดเข้ามาท่วมในหมู่บ้านนะคะทางเทศบาลเองแล้วก็หน่วยงานภาครัฐเองได้มีการประกาศแจ้งเตือนกับประชาชนไปแล้วนะคะแต่บางส่วนเนี่ยก็ชะล่าใจก็เลยไม่ได้มีการเตรียมตัวเอากระสอบทรายมากั้นน้ำไว้แต่ว่าเนี่ยค่ะจะเห็นได้นะคะจากบ้านนี้ท่วมแต่ว่าไปฝั่งบ้านนี้ค่ะ ไม่ท่วมนะคะเนื่องจากว่ามีการเตรียมตัวในการเอากระสอบทรายมากั้นน้ำไว้ทำให้น้ำไม่เข้าไปในพื้นที่ตัวบ้านค่ะ และจากการสอบถามนะคะเจ้าหน้าที่ก็ระบุนะคะว่าเดี๋ยวในช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาจะมีการปล่อยน้ำมาจากหล่มเก่าอีกระลอกหนึ่งนะคะซึ่งคาดว่าระดับน้ำในพื้นที่บ้านตาลเดี่ยวจะท่วมสูงนะคะไม่ต่ำกว่า 2 เมตรแน่นอนค่ะ และนี่นะคะคือสถานการณ์ล่าสุดนะคะในพื้นที่บ้านตาลเดี่ยวอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์สุภรัตน์ สาครรัตน์ข่าวจริงสปริงนิวรายงานช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ